แต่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  แต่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  ปิ้ง
เจ็บแขน
อ้าวหนึ่งสองสาม
ปิงรำก็ได้เลยรำเพลง
ไม่ใช่อย่างนี้
ปิงรำไม่ได้หรอกเชื่อจ้ะ
อาจีบขึ้นมา
ปิงต้องเต้นปิงรำไม่ได้
เอ อทำสิ
ว่ารำ
นานเดี๋ยวก็ได้แล้ว เอออ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ลองทำเองสิอ่ะทำทีละท่าก่อนลูกทำทีละท่าก่อนอ่ะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
อ่ะ
ไปสิ
พี่มะปรางติวเข้มให้น้องนะคะ
รำไม่ได้ตีเลยจ้ะ
เออ
รำไม่เป็นตีทีนึง
ทำ
รำอย่างนี้
อ่ะเธอมาทางนี้ เธอมาทางนี้ เธอมาทางนี้
ปิงรำไม่ได้รำแขนเฉย
รำได้ สอนมันก็ฝึกมันก็ทำได้เด็กอะ่ะ มันยังรำไม่เป็นมันยังไม่รู้ มันก็เป็นเรื่องปกติ
น่ามาโต
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ ค่อยเป็นค่อยไปลูก เออ มันก็ไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่แรกหรอก
No
อ่ะหนูเธอไปอีกมันเต็มกล้องแม่เธอไปอีก เออ
รำกับเขายังไงปิงรำยังไง
อ่ะมาปิงอ่ะ
เดี๋ยวลง
อ่ะ
นี้ปล่อย
เออทำอ้าเหมือนมือนู้นเลยสวยดีปิงทำอ้าอย่างนั้นแหละสวยดีก็บอกบอกทำไม่รำ
ไม่เป็น
แล้วก็อย่างนี้
อ่ะค่อยเป็นค่อยไปน้องมันยังเพิ่งเริ่ม
ทำ
เอาท่าแรกก่อน เอาท่าแรกให้ผ่านก่อนลูก เอาท่าแรกให้ผ่านก่อน
จีบมือจีบ
ท่าจีบท่าจีบเอาข้างล่างก่อนอ่ะจีบเถิงมาตรงนี้อ่ะนี่จีบแบบนี้อ่ะจีบขึ้นมากรีดนิ้วออกไป เออ แล้วก็ลงมาปึ๊บปึ๊บ
อ่ะรำก็ขาวขาวก็ดีนะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันจีบยังไม่เป็นอยู่อ่ะมามามาอ่ะพี่มะปาง
ก้าวขาสิ
ก้าวขา
อยู่ปหนึ่งไม่อยากไม่รำแล้วแหละ
ก้าวขาอะไร
มันมัวแต่เต้นอยู่ปหนึ่งอะอยากไม่รำกับเขา
ตื้อ
เออค่อยเป็นค่อยไป เอาให้น้อง ค่อยๆน้อง ค่อยๆให้น้องจีบก่อนเพราะน้องจีบมือยังไม่เป็น เออ เห็นไหมได้แล้ว จีบกรีดเอาไปแบบนี้ลูก เออ จืบ จืบเนอจืบ หนูอย่ามือกลางจางกลางจางสิลูก <laughs> เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอแม่แบบแม่หัวเราะจิ้งจกไงมันจิ้งจกมันวิ่งไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเออเอาใหม่เอาใหม่อ่ะพี่สอนน้องก่อน
สอนไม่เป็น
อ่ามาอ่ะเดี๋ยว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 
เต้นดีกว่าเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่าบึ๊บ